You gotta watch the quiet. Not this shit again.
Would you open your damn eyes?
ไปไหนเพื่อนไม่ได้ไปไหนอะฮะ เอาเหรอเอา ไป เฮ้ยหนึ่งดานกบดานกบดาน ดาน โอ้โห ไอ้เหี้ย ตาย ตาย เอาเฮ้ยตำรวจมา อย่าเห็นกู อย่าเห็นกู อย่าเห็น นั่นไงไอ้ควายไม่เห็นกูไอ้เหี้ย โอ้แม่งมีระเบิดด้วยอะ ระเบิดนะระเบิด หมั่นไส้หมั่นไส้กับที่รถแม่ง เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นพี่ครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ ขอโทษครับโอ้ขอโทษครับอ๋อกระดูกหกล้ม ตำรวจครับช่วยด้วยมันไล่ต่อยผม คุณตำรวจคุณตำรวจ อ๋อ น้ำแดงผมไหลพี่ครับพี่ครับอ๋อ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับอ๋อพี่ครับอ๋อ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น พี่ครับคุยกันสนุกไหมครับ
If it ain't my favorite.
วันนี้คู่อริ อ๋อ นายโย วิ่งช็อต เฮ้ยแม่งเยอะแม่งเยอะ ปีน
Punk ass fucker.
ปีนหนีปีนหนีหนีสัตว์หนีขึ้นมา
Motherfucking pussy!
มึงขึ้นมาดิ
Yeah, I thought so.
มึงขึ้นมาดิแน่จริงอ่ะ มาดิ มาดิ เก๋าแม่เหรอ
Yeah, motherfucker!
เก๋าเปล่า ไหนมา มาดิ เฮ้ยแม่งตามขึ้นมาจริงไหม ตามโอ๊ย
I'ma whoop your ass!
เดี๋ยวกูดักกูดัก ลงมาสัตว์ ลงมา
You wanna
Now,
ลงมา
get off?
I rip you apart.
เลียบันไดเลียบันได อ๋อเหยียบลูกตัว เหยียบตัวโอ้
Let's go then, punk.
โห ขึ้นมา เลียบันได ขึ้นมาที่สูงกว่าเสียว
This is bullshit.
ขึ้นมาดิ มาดิเออมามามามันขึ้นมากูร้อนแล้วเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาที่มา เฮ้ย พี่ครับกอดหน่อยครับ คุยเด้านะ ลุงแล้วลุงแม่งตัวลอย ลุงเล่น วิทยายุทธอะไรลุง โฮโฮโฮ โฮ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  โฮ โฮ ช่วยลุงกันหน่อยครับลุงเขาเล่นวิทยายุทธหนักครับโยคะมาอย่างดี
Diablos is
We did everything by the book.
Would you open your damn eyes?
โม คุยลุง เฮ้ยอย่าอย่าทำร้าย พี่ปอเต็กตึงครับอย่าทำร้ายประชาชน อย่าครับเอางงเลยงงงง
Look the fuck out.
โอ้ ยอย่าอย่ากระแทก
Come on!
โดนรถชนตัดขึ้นขึ้นหัวร้อนหัวร้อน
You maniacos.
ถอยโดน อ๋อ กูไปแม่ ขากระเพก ขากระเพก
Come on, move. What an idiot!
โอ้ อย่าหัวร้อนพี่อย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อนป้าครับป้าช่วยด้วยโอ้
Finally,
ไอ้โอ้ยโดน โดนไรเดอร์คิก หัวลอยโอ้โห ต้องวิ่งไป ต้องไปจีบเฮ้ยอ๋อ ผมอยากกอดคุณมานานแล้วครับ อย่าหนีผมไปสิเบบีรถสวยอะฮะ รถ รถรถฮะ เอ็งเอ็งเอาเอาไว้ไว้ เอาไว้นี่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  เนี่ยแผลแผลที่ต่อให้มึง บายบายแล้วก่อนเพื่อน อ๋อหลบหน่อยตำรวจมาครับตำรวจมา ตำรวจมาครับ หลบหน่อยขอทางขอทางตำรวจ หน่อยครับขอทางตำรวจนะครับขอทางตำรวจ ขอทางตำรวจขอทางโอ้ยโทษโทษครับโทษครับโอ้ผมผิดนะครับขอโทษกราบตีนกราบตีนครับกราบตีนตำรวจปวนเมือง เออ เฮ้ยหมา หมา มีหมาด้วยอยากเล่นกับหมา หมา หมาน่ารัก หมาน่ารัก มาเล่นกัน มาจ้าหมาน่ารัก หมาน่ารัก มามาลูบหัวหน่อยหมา หมาน่ารัก ว่าไง หวัดดีหมา ว่าไง เฮ้ยโอ้ยไอ้สัตว์หมาน่ารักโอ้โอ้ไอ้สัตว์โอ้ น่ารักกับพองไอ้สัตว์